That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
ค่ะพบกับเรารายการชอบเผือกเรื่องชาวบ้านคอนเทนต์ของเราคือรุ่นไหนที่ใจต้องการเราจะไปสอบถามเพื่อนในโรงเรียนกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบลค่ะ
ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องคุณชอบรุ่นไหนคะ
ได้หมดค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อมีนาค่ะ
เอ่อน้องชอบรุ่นไหนคะ
รุ่นพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อใหม่ค่ะ
ชอบรุ่นพี่หรือรุ่นน้องคะ
รุ่นพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแชมเปญค่ะ
น้องชอบรุ่นพี่หรือรุ่นน้องคะ
รุ่นพี่ค่ะ เพราะว่ารุ่นพี่ให้ความอบอุ่นมากกว่า
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อปาค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่จะมาขอสัมภาษณ์น้องว่า ถ้าสมมุติว่ามีรุ่นพี่มาแอบชอบน้อง น้องจะรู้สึกยังไงคะ
ก็เฉยๆค่ะ เหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรวาค่ะ
ถ้ามีรุ่นพี่มาชอบน้องจะรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกเฉยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟสค่ะ
ถ้ามีคนอายุมากกว่ามาชอบ น้องจะรู้สึกยังไงคะ
เฉยๆค่ะ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออูค่ะ
ถ้ามีคนอายุมากกว่ามาชอบ น้องจะรู้สึกยังไงคะ
เกรงใจค่ะ ไม่ขอคบค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อคิว
ถ้ามีคนอายุมากกว่ามาชอบน้องน้องจะรู้สึกยังไงคะ
ก็เฉย
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมค่ะ
ถ้ามีคนอายุมากกว่ามาชอบ น้องจะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกแปลกใจค่ะ
ชื่อเอ็มออนค่ะ
พี่เคยชอบรุ่นเดียวกันไหมคะ
อืมไม่ค่ะ ไม่เคยชอบรุ่นเดียวกัน มีแต่รุ่นพี่กับรุ่นน้องค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
เอ่อชอบรุ่นเดียวกันไหมคะ
ชอบค่ะ